สวัสดีครับคลิปนี้ร้านสาธิตก็จะให้มาดูสินค้าใหม่กันนะครับ นี่ก็ยี่ห้อ SONNECT นะครับวันก่อนก็มาเป็น Sound Bullet นะครับวันนี้มีสินค้าเข้ามาใหม่คือ SoundWire นะครับผมจาก SONNECT นี่เป็นแบรนด์จากประเทศอิตาลีนะครับผมสินค้าจากอิตาลีนะครับ วันนี้ SoundWire คืออย่างนี้ครับผมคือสายสัญญาณเคเบิลนะครับ XLR ไปสู่ Type C นะครับ XLR นะครับไปสู่ Type C นะครับ SoundWire จาก SONNECT นะครับผม ตัวนี้ให้สาย ให้ sample rate อยู่ที่32 บิต 192 kHz นะครับผม แล้วก็มันมี isolate ป้องกันไฟรั่วจากอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงด้วยนะครับผมคือป้องกันในตัวเสร็จสรรพมี interface ในตัว นะครับ สินค้าก็มีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับมีกระเป๋าขายแยกมาด้วยนะครับผม กระเป๋าเป็นแม่เหล็กนะครับผมกระเป๋าใส่สายตัวนี้ได้เลยเนี่ยครับผมกำลังต่ออยู่กับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่คือต่อเจ้า SoundWire อยู่นะครับไปเข้าลำโพง นี่ครับ นี่ฮะ เอาตัว XLR เนี่ยก็เป็นของ Neutrik นะครับผม สายยาวประมาณสัก3 เมตรครึ่งได้นะครับผม นี่ครับนี่ครับต่ออยู่เส้นเดียวก็สามารถเปิดเพลงได้เลยนะครับแล้วก็ป้องกันอุปกรณ์ไฟย้อนด้วยนะครับมี isolate เรียบร้อยนะครับ SoundWire จาก SONNECT นะครับผม นี่ครับ ตัวที่ตัว XLR ตรงที่หัวมันเนี่ยครับมันมีสัญลักษณ์เลยนะครับ LR ด้วยนะครับนี่ครับ L R นะครับผมซ้ายขวานะครับแล้วก็มีประทับตาของ SONNECT ยี่ห้อ SONNECT ด้วยนะครับ ตัวสายที่เป็นสายถักนะครับสีน้ำเงินคือสีประจำยี่ห้อของ SONNECT เขานะครับนี่ครับ LR นะครับของ Neutrik นะครับผมแล้วก็มี Type C นะครับผม โอเคมีกระเป๋านะครับมีกระเป๋าแยกด้วยนะครับ SoundWire นะครับ Engineer by SONNECT นะครับผม สินค้ามาแล้วนะครับนี่ก็พอสมควรเลยครับ มาลองดูกันได้รู้สึก เท่าที่ลองฟังดูรู้สึกว่าเสียงก็ดีขึ้นนะครับผม พอให้ sample rate ถึง32 บิต 192 kHz นะครับผม ครับ ก็สะดวกใช้งานสามารถเสียบไปที่มิกเซอร์แล้วเปิดเพลงได้เลยนะครับ แล้วก็ป้องกันไฟย้อนกลับจากมิกเซอร์นะครับ ครับผมนี่ครับ โอเคครับ สนใจ Sound SONNECT นะครับ SoundWire แล้วก็มีอีกตัวคือ SONNECT Sound Bullet นะครับอันนี้เป็นตัว cable tester นะครับผม อันนี้คือเคเบิลนะครับผม พร้อม XLR Type C นะครับผม SoundWire จาก SONNECT นะครับพร้อมนะครับที่สาธิตสวัสดีครับ